สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสสเกษตรบันเทิงทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบสาม แล้วนะครับ และอีก สาม วันหวยก็ออกแล้วนะครับ คลิปก่อนผมก็เคยบอกไปแล้วว่า ผมเป็นคนที่มีสัมผัสที่ หก ที่ เจ็ด นะครับ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ หูได้ยินนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุยอะไรกัน ในบางครั้งนะครับ ไม่ทุกครั้งนะครับ ฝันก็ฝันแม่นนะครับ วิธีแก้หวยวิธีแก้เลขเด็ดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลขสักเลขเลยนะครับ แต่จิตมันบ่งบอกว่านะครับ จิตมันบ่งบอกว่า งวดที่ สิบหก นี้มันจะต้องเกี่ยวกับวันตรุษจีนอย่างแน่นอนนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ ที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ คือเรื่องหูได้ยินนะครับ หูทิพย์ก็ว่าได้นะครับ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ หลายปีก่อนนะครับ ก่อนไหว้ตรุษจีนนะครับ เราจะซื้อหวยแล้วก็ขอหวยจากบรรพบุรุษกัน แล้วทีนี้ทำไปทำมาหวยก็แดกเรียบนะครับ พอถึงเวลาไหว้เจ้าไหว้ตรุษจีนบ่ายไหว้บรรพบุรุษ ผมก็ฉวยโอกาสนั้น ว่าบรรพบุรุษไม่ช่วยลูกไม่ช่วยหลานนะครับ หวยก็ไม่ให้ไอ้นู่นก็ไม่ให้สารพัดนะครับ แล้วพอไหว้ตรุษจีนไปเสร็จนะครับ ผมก็ไปกรีดยางนะครับ แล้วก็กำลังเคลิ้มๆนะครับ หูดันแว่วได้ยินมานะครับ ท่านมาบอกว่า มึงเอาไป ซ่องแล้วแจ๊กแจ๊ก ผมมารู้ทีหลังว่าเป็นเป็นบรรพบุรุษของผมเองนะครับ และพูดภาษาใต้ด้วยคำว่าซ่องนะครับ ผมภาษาใต้ผมจะแปลว่าส่องนะครับส่องไฟนะครับส่องไฟแล้วคำว่าเจกเจกเนี่ยหมายถึงมันอยู่ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยจอแจจกแจกไปหมดอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็แก้ไม่ตกมันคืออะไรนะเพราะแกพูดว่าสองแล้วเจกเจกแล้วนะครับเจกเจกพอส่องไฟแล้วมันเจกเจกผมก็หายังไงก็ไม่เจอถามใครก็ไม่ตอบนะครับ ถามคนใกล้ตัวก็ไม่มีใครตอบทำไปทำมาหวยออกสองเจ็ดเจ็ดนะครับ ผมเพิ่งมารู้ตอนหลัง คิดดูนะครับ คนเรานะครับถ้าไม่มีดวงนะครับ จะว่าโง่ก็ได้นะครับ จะโง่อะไรขนาดนั้นนะครับ ส่องแล้วเจ๊กๆนะครับ ไปหาอยู่นั่นแหละครับว่ามันคืออะไรนะครับ สายท้ายที่สุดก็อดนะครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะโง่งมงายขนาดนี้นะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้งมงายนะครับ สิ่งใดที่ว่ามันเป็นสิ่งเร้นลับ แต่ไม่มีประโยชน์ ผมก็ไม่เอามาใช้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ